เพราะวิทยาศาสตร์ทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มาร่วมกันค้นหาคำตอบและสนุกกับเรื่องราวในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์นะคะ วันนี้คุณฟังอยู่กับสุภาพรอินทุวัฒนากุล
และดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภพันธ์ค่ะเราสองคนก็จะนำเรื่องราวดีๆตรงนี้นะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยค่ะวันนี้มีเรื่องราวที่หลายๆคนรับประทานแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีความกังวลนะคะเหมือนกันว่าเอ๊ะรับประทานไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องใกล้ตัวอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องของกาแฟลดความอ้วนหรือว่ากาแฟลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสนใจแล้วก็อาจจะบางทีก็เห็นโฆษณาว่าเอ๊ะใช้ดีหรือว่ามีคนที่เขาใช้แล้วแล้วบอกว่าได้ผลมาโฆษณาเราก็เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ในตลาดบ้านเราต้องบอกว่ามีกาแฟที่โฆษณาเรื่องของลดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะมากค่ะคุณโสภรเมื่อก่อนนี้เรายังเห็นอยู่ไม่ไม่กี่รายหรือไม่กี่เจ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามหนังสือพิมพ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ต่างๆหรือ
สื่อเคเบิลทีวีหรือว่าตามวิทยุชุมชนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีการโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ลดน้ำหนัก แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีกาแฟลดความอ้วนด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าคนในสังคมเราอ้วนกันมากขึ้นหรือเปล่านะคะ
ก็มีอีกแบบนึงค่ะคุณสุพรแบบว่าอยากสวยด้วยนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยเป็นวัยรุ่นที่เขาบอกว่าหุ่นดีนะคะต้องบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมร่างกาย
อืม ค่ะ ต้องเป๊ะ
ค่ะแม้กระทั่งเรื่องของฟันเห็นไหมคะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเรื่องของการดัดฟันเดี๋ยวนี้เขาก็มีดัดฟันร่วมด้วยคือ
อือฮึ เป็นแฟชั่นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของความอ้วนนะคะ นอกจากจะเป็นศัตรูที่เรียกว่าตัวร้ายของผู้หญิงแล้วนะคะ ยังถือว่าความอ้วนนั้นเป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ข้อเข่าเสื่อม แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แม้เราจะรู้เช่นนี้นะคะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะที่คนเป็นจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เป็นโรคอ้วนกลับเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่ารู้บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไง จะดูแลยังไง บางคนก็อยากจะหาวิธีลัดในการที่จะลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันนี้คนไทยเรากว่า สิบเจ็ด ล้านคนนะคะ มีภาวะน้ำหนักตัวเกินค่ะ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นปีละร้อยละ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ และมีผู้ที่เสียชีวิตจากโรคอ้วนถึงปีละ ส สองหมื่น คนนะคะนอกจากนี้ทางภาครัฐเองต้องนำเอาเงินภาษีของเราเนี่ยนะคะมาใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วนแล้วก็โรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนมากกว่าปีละ หนึ่งแสนล้านบาทค่ะและส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะว่าการเพิ่มห่วงยางรอบเอวนั้นง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปากนะคะแต่การเอาห่วงยางที่สะสมออกเนี่ยมันยากมากเลยนะคะคุณดวงเดือนด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะจึงทำให้เราเห็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนมากหน้าหลายตาวางจำหน่ายตามท้องตลาดผลิตภัณฑ์รูปแบบหนึ่งค่ะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสังคมไทยเรานั่นก็คือกาแฟลดความอ้วนซึ่งปัจจุบันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ออกคำเตือนถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วนะคะอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะบางคนได้ทราบแต่ก็อยากจะลอง
ค่ะ ออก ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะนำเอาเรื่องนี้มาคุยให้คุณฟังได้ฟังกันนะคะโดยจากเอกสารของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาก็ได้กล่าวนะคะว่าประสิทธิภาพของสารต่างๆที่เขาผสมลงไปในกาแฟนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนถั่วขาวโสมไฟเบอร์กรดอะมิโนนะคะหรืออาจจะมีโครเมียมนะคะสารเหล่านี้ล้วนไม่มีหลักฐานทางวิชาการมารองรับว่าสารดังกล่าวนั้นมีสรรพคุณในการช่วยลดความอ้วนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะในทางตรงกันข้ามการบริโภคกาแฟลดความอ้วนในปริมาณที่มากอาจจะก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยจากการได้รับสารคาเฟอีนมากเกินไปซึ่งก็จะส่งผลให้หัวใจทำงานหนักผิดปกติมีอาการใจสั่นโดยเฉพาะกับผู้ที่มีความไวต่อคาเฟอีนสูงกว่าปกตินะคะนอกจากผลข้างเคียงของคาเฟอีนแล้วในกระบวนการผลิตกาแฟสำเร็จรูปมักจะมีการผสมครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลเข้าไปด้วยค่ะซึ่งส่วนผสมทั้งสองตัวนี้นะคะต่างก็ให้พลังงานหลายกิโลแคลอรี่จึงอาจจะส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะไม่เพียงเท่านี้นะคะคุณฟังผลิตภัณฑ์กาแฟลดความอ้วนบางยี่ห้อยังมีการลักลอบผสมยาลดความอ้วนลงไปด้วยนะคะซึ่งสารนั้นจะมีโทษหรือว่ามีอันตรายต่อสุขภาพของเราอย่างไรเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันต่อนะคะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ รอบรู้วิทย์คณิตกับพลังคิดจากสสวท
ธูปตะไคร้หอมที่สั่งได้แล้วครับลุงวิทย์ว่าแต่ทำไมไม่ให้ซื้อพวงมาลัยด้วยเลยล่ะครับเห็นสั่งให้ซื้อแต่ธูปเฉยๆแล้ววันนี้ก็ไม่ใช่วันพระสักหน่อย
ปะโถเอ๋ยต้นคิดตะไคร้หอมน่ะลุงตั้งใจจะเอามาจุดกันยุงพอดีค่ำนี้เพื่อนลุงจะมาทานข้าวเย็นกันที่บ้านแต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนก็เลยว่าจะมานั่งทานกันที่ริมระเบียงดีกว่าขอรับลมหน่อย จุดแค่ธูปตะไคร้หอมก็ช่วยไล่ยุงได้แล้วล่ะ
ยิ่งยุงลายตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เยอะมากเลยนะครับวันก่อนก็กัดต้นคิดสลายเชียว
อืมต้นคิดรู้ไหมก็เพราะว่าภาวะโลกร้อนนี่แหละที่ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นทำให้วงจรชีวิตของยุงลายและไวรัสเดงกีเร็วขึ้นอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ลูกน้ำยุงลายฟักตัวเร็วขึ้นและไวรัสเดงกีพัฒนาเร็วขึ้นยุงลายเพศเมียกัดเราถี่ขึ้นบินได้เร็วขึ้นเพราะยุงเป็นสัตว์เลือดเย็นทำให้เรามีโอกาสถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเดงกีกัดมากขึ้นนี่แหละสาเหตุที่ทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะจากเดิมที่ยุงลายเคยออกหากินเฉพาะในตอนกลางวันใช่ไหมแต่ภาวะโลกร้อนอีกนั่นแหละที่ทำให้ยุงลายออกหากินในช่วงกลางคืนถึงห้าทุ่มด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะมีแค่ยุงรำคาญที่ออกหากินในเวลานี้เท่านั้น
นี่หรือเปล่าครับที่ทำให้สถานการณ์โรคไข้เลือดออกระบาดหนักไปด้วยฮะ
ใช่ยุงลายนำไข้เลือดออกซึ่งมีไวรัสเดงกีเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนั้นแต่เดิมจะมีเฉพาะในยุงลายตัวเมียเท่านั้นแต่การที่ยุงลายจะติดไวรัสเดงกีได้นั้นจะต้องไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออกและรับไวรัสนี้มาเท่านั้นแต่ตอนนี้พบว่ามีไวรัสเดงกีในยุงลายตัวผู้ด้วยซึ่งเกิดจากการที่แม่ยุงลายถ่ายทอดไวรัสเดงกีนี้มาให้ตั้งแต่เกิดส่วนยุงลายตัวผู้ที่มีไวรัสเดงกีเมื่อผสมพันธุ์กับตัวเมียก็จะแพร่ไวรัสไปกับน้ำเชื้อด้วยประกอบกับยุงลายตัวผู้สามารถผสมพันธุ์ได้หลายครั้งก็เลยทำให้เชื้อไวรัสเดงกีแพร่กระจายไปได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
คนก็เลยจะมีโอกาสถูกยุงลายกัดและติดเชื้อไข้เลือดออกกันเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนี่แหละผลจากภาวะโลกร้อนละกระทบกับยุงแล้วก็มากระทบลุงกับเพื่อนๆที่จะมากินข้าวค่ำนี้ด้วย
กระทบต้นคิดต้องไปซื้อยากันยุงมาให้ลุงด้วยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs>
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
คุณผู้ฟังอยู่กับรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์นะคะวันนี้เราหยิบเอาเรื่องราวของกาแฟลดความอ้วนมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้พูดถึงอันตรายที่อาจจะได้รับจากการที่เราบริโภคกาแฟลดความอ้วนนะคะบางทีอาจจะน้ำหนักไม่ลดแต่อาจจะเพิ่มน้ำหนักไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าในกาแฟบางชนิดนั้นก็จะมีการผสมครีมเทียม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะซึ่ง ทั้งสองตัวนี้ก็อาจจะให้พลังงานที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะคุณดวงเดือน บางยี่ห้อบางผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ กาแฟลดความอ้วนเขามีการลักลอบผสมยาลดความอ้วนเข้าไปด้วยค่ะ
อืมอันตรายมาก
โดยยาลดความอ้วนนี้ก็มักจะพบว่ามีการผสมยาไซบูทรามีนนะคะ ซึ่งยาตัวนี้มีฤทธิ์เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้รับยาไซบูทรามีนเข้าไปอาจจะมีอาการผิดปกติหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นคลื่นไส้ นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ ปากแห้ง
ค่ะ
เวียนศีรษะ ชา ความดันโลหิตสูง เกล็ดเลือดต่ำ ใจสั่น เยื่อเมือกในช่องจมูกอักเสบไปจนถึงมีอาการทางจิตนะคะ อย่างเช่นอาการซึมเศร้า หรือว่ากระตือรือร้นผิดปกติ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทางอย.เองก็ได้ออกมาเตือนอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็บอกว่ากาแฟที่ออกมาอวดอ้างว่ากินแล้วลดน้ำหนักได้กินแล้วผอมกินแล้วหุ่นเพรียวเนี่ยอย.เนี่ยหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาก็พยายามที่จะตามจับนะคะ
ใช่ ซึ่งเราก็เห็นข่าวอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามีการบุกไปจับแหล่งผลิตกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการผสมยาลดความอ้วนเข้าไป
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไล่จับไม่หมดสักทีเนื่องจากว่าหน่วยงานเนี่ยก็จะมีจำนวนคนไม่มากนักนะคะคุณสุภพรแต่ว่าคนผลิตเนี่ยมันมีมากกว่าเรียกว่าเหมือนกับจับปูใส่กระด้งนะคะจับกันไม่หวาดไม่ไหวทุกยี่ห้อเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็นการกล่าวอ้างเกินจริงหลอกลวงให้หลงเชื่อนะตามที่บอกเพราะว่าจริงๆอ่ะกาแฟเขาไม่มีคุณสมบัติในการลดน้ำหนักอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะกาแฟจัดเป็นอาหารไม่ใช่ยาจึงไม่มีสรรพคุณใดๆที่จะใช้ในการรักษาบำบัดภาวะโภชนาการเกินหรือว่าโรคอ้วนได้หากว่าคุณผู้ฟังพบการโฆษณา กาแฟลดน้ำหนักที่ไหนนะคะก็ให้แจ้งไปที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกนะคะถ้าเกิดว่าเขาจับได้เนี่ยยี่ห้อเอเย่นต่างๆเนี่ยก็ติดคุกสามปีนะคะหัวโตทีเดียวค่ะ
ค่ะ แต่ก็ยังไม่กลัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนเหล่านี้ มีอยู่หนทางเดียวค่ะคุณดวงเดือน
ทำไงคะ
นั่นก็คือจะต้องใช้สติ
อืม
ไตร่ตรองอยู่เสมอ ไม่ให้ถูกข้อความโฆษณาที่สวยหรูเกินจริงหลอกเอาได้ เพราะว่าวิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผลที่ดีที่สุด นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของเราโดยการออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที จะวิ่งจะเดินหรือว่าเล่นกีฬาอะไรก็ได้ พร้อมกับการควบคุมอาหารโดยการลดปริมาณอาหารที่เราบริโภคเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทแป้ง แล้วก็ไขมันสูงๆนะคะ หันมากินอาหารที่มีเส้นใยอย่างเช่นผักผลไม้แทน ส่วนกาแฟลดความอ้วนที่มีมาตรฐานและไม่มีสารแปลกปลอมนั้นสามารถนำมาใช้เป็นตัวช่วยเสริมกับการออกกำลังกายได้แต่การกินกาแฟเพียงอย่างเดียวย่อมไม่สามารถทำให้เราผอมได้นะคะ
ค่ะ เมื่อคุณผู้ฟังทราบข้อมูลเรื่องของกาแฟลดน้ำหนักแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้ายังขืนดื้อดึงดื่มต่อไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ากาแฟเนี่ยเป็นเพียงอาหารไม่ใช่ยานะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้ อย่างที่คุณสุภาพรบอกค่ะวิธีเดียวเท่านั้นแหละ คือวิธีธรรมชาติที่จะต้องค้นหาต้นตอสาเหตุของการทำให้อ้วน แล้วก็ไปแก้ไขที่ต้นเหตุนั้นนะคะ ความอ้วนก็จะยุบหายไปเอง เขาบอกว่าพูดง่ายแต่มันทำยากนะคะ
ใช่บางคนก็อยากจะหาทางลัดนะคะ ก็เลยต้องไปหาซื้อกาแฟลดน้ำหนักมาดื่มกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณฟังรู้อย่างนี้แล้วก็คงจะต้องใส่ใจกันนิดนึงนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเสียเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ พูดถึงกาแฟแล้วนะคะ อยากจะมาปิดท้ายด้วยงานวิจัยของนักวิจัยชาวอิตาลีนะคะ
ค่ะ
เขามีการค้นพบนะคะว่าการที่คนเราดื่มกาแฟเนี่ยนะคะจะทำให้มีผลดีก็คือทำให้เราตื่นตัวใช่ไหมคะหายง่วงนะคะหลายคนก็ติดกาแฟเพราะว่ามีข้อดีตรงนี้ล่ะค่ะแต่เขาพบข้อเสียของกาแฟเช่นกันนะคะคุณดวงเดือนเนื่องจากว่าเขาพบว่าคาเฟอีนนั้นทำให้ไปปิดกั้นวิถีทางของสมองบางเส้นนะคะทำให้ยากที่จะนึกถึงคำออกเป็นการรู้กันดีว่าคาเฟอีนนั้นมีฤทธิ์ช่วยปลุกเร้าสมองแล้วก็เพิ่มความตื่นตัวแต่นักวิจัยเขาก็พบค่ะว่าคาเฟอีนนั้นมันเข้าไปกีดขวางแล้วก็เข้าไปหนุนความจำระยะสั้นบางครั้งก็จะช่วยให้นึกได้แต่บางครั้งก็จะทำให้กลับทำแย่ลงนะคะ
ไม่ง่วงอ่าค่ะ ยังไงคะ อืม เหมือนติดติดขัดขัดอยู่ที่ริมฝีปาก
ใช่ทำให้เรานึกอะไรไม่ออกนะคะนี่ก็จะเป็นข้อเสียของการดื่มกาแฟนะคะเพราะฉะนั้นดื่มมากๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็แล้วแต่มีประโยชน์ก็มีโทษต้องรู้จักด้วยว่าคุณจะรับประทานแค่ไหนหรือว่าดื่มแค่ไหนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่รายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ยังยังไงก็แล้วแต่พิจารณาให้ดีด้วยกันแล้วกันค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะทั้งคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลและดิฉันดวงเดือนเรืองกิติวพานนะคะลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระน่ารู้ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ใหม่ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ในครั้งต่อไป สนใจข้อมูลที่นำเสนอในรายการติดต่อได้ที่ สสวท Call Center ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า สอง สอง สอง